สวัสดีครับผมแมคคาหนึ่งหกแปดนะครับประจำอยู่ที่ Ford RMA นะครับวันนี้ภูมิใจเสนอรถที่ต้องบอกว่าเป็นตัวสุดตัวท็อปที่สุดของวงการของ Everest นั่นคือตัว Everest Platinum เครื่องยนต์ สามพัน คุณผู้ชม ราคาของตัวรถตัวนี้นะครับไม่รวมสีขาวมุกแบบนี้อยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับแล้วถ้าเราเอาสีขาวมุกเนี่ยก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่เป็นตัวปรับราคามาปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่ารถคันนี้นะครับทำการตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนจะไปของการตกแต่งเนี่ยผมพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับขุมพลังของคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์ สามพัน วี หก นะครับเป็นดีเซลเทอร์โบให้กำลังแรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดหรือว่าแรง torque เนี่ยหกร้อย นิวตันเลยนะครับมาพร้อมเกียร์ e-shifter อัตโนมัติ สิบ speed ด้วยกันนะครับเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่า Ford เนี่ยทำมาได้นานมากเหมือนกันเพราะว่าไปอยู่ในรถแบรนด์ยุโรปพวก top class อย่าง Land Rover อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวนั้นจะใส่เทอร์โบในส่วนของตัว สอง ลูกก็ทำได้อยู่ประมาณสามร้อยม้านิดๆอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้พอมาลงบ้านเราเนี่ยด้วยเรื่องในเรื่องของการแบบค่าไอเสียหรืออะไรต่างๆนะครับเขาก็เลยปรับกันมาใหม่แล้วก็ทำให้มันเหลือเพียงแค่สองร้อยห้าสิบม้าโดยใส่เทอร์โบเพียงแค่หนึ่งลูกทีนี้ตัวเครื่องตัวนี้ครับ ส่วนประกอบของเครื่องยนต์ปกติแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมถูกไหมครับเป็นเหล็กอลูมิเนียมผสมกันบ้างแต่ตัวนี้นะครับมันมีการผสมของ composite ด้วยนะครับเพื่อเป็นการลดน้ำหนักของเครื่องยนต์แน่นอนว่าชัสซีนะครับแพลตฟอร์มของ Everest ตัวนี้นะครับเขาก็ใส่อยู่ในเครื่องยนต์ สองพัน ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วทั้ง Everest สิบ Everest Sport Everest Wildtrak นะครับทำให้ถ้ายกเครื่องตัวนั้นมาใส่ที่มันเป็นแบบ ต้นฉบับของเขาทั้งหมดเลยโดยที่ไม่ทำการเปลี่ยนวัสดุ composite หรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เครื่องมีน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับเขาก็เลยพัฒนากันใหม่แล้วก็ทำให้มันมีวัสดุ composite มากยิ่งขึ้นเราจะเห็นชัดๆเลยก็คือตรงท่ออินเตอร์นะครับจะเป็น composite มาให้เลยเหมือนรถแพงๆที่เราเคยเห็นอยู่ในท้องตลาดที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยอันนี้คือ composite นะครับ composite เนี่ยเป็นวัสดุง่ายๆคือมันก็เหมือนกับตัวกระจังหน้าแรปเตอร์ซุ้มล้อแรปเตอร์นั่นแหละมันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นพลาสติกแต่มันมีความเหนียวความแน่นความคงทนแล้วมันเข้ารูปได้ดีกว่านะครับการที่จะใช้ยางในบริเวณนี้มันก็เกิดการสึกหรอได้ง่ายเพราะว่าเนื่องจากแรงดูดแรง torque ของเครื่องยนต์ สามพัน เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับและตัวนี้ก็ไม่ใช่สายพานแบบจุ่มน้ำมันทำให้การบำรุงรักษาเนี่ยใช้งานง่ายเอาง่ายๆคือใช้ยาวๆเลยนะครับมันเป็นสายพานแบบแห้งนั่นเองตัวนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของตัวพัดลมหน้าเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบใหม่เลยรีเลย์นะจะมีตัวใหม่จะไม่เหมือนกับตัวเครื่องยนต์ สองพัน เพราะว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยต้องการใช้เขาเรียกว่าในส่วนของตัว พัดลมนะครับที่มีหลายแบบหลายขนาดมากกว่าตัว สองพัน เนื่องจากเครื่องยนต์มันใหญ่นั่นเองรวมถึงตัวกล่องควบคุมเราจะเห็นว่ามีทั้งหมดสามปลั๊กเช่นเดียวกันที่เป็นควบคุมเพราะว่ารุ่นนี้มีการเคลื่อนแบบ สี่ เอ หรือเขาเรียกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วตัวเนี้ยก็ทำงานควบคู่กับตัวเบรกไฟฟ้าคุณผู้ชมก็จะมีตัวสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีชมพูเนี่ยบอกตัวนี้มันเป็นหน้าที่ก็คือเป็นเหมือนกับคล้ายๆตัววัดแรงสั่นสะเทือนในแต่ละล้อนะครับมันทำงานหลายๆแบบด้วยทั้งการปรับไฟหน้ารถด้วยนะครับการจับเบรกด้วยว่าล้อไหนต้องเบรกล้อไหนลอยอยู่นะครับรวมถึงการเปลี่ยนโหมดขณะขับขี่เพราะว่าคันนี้เราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกปุ๊บมันจะกลายเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่า โฟร์ เอ เลยนะครับถ้าใครเคยขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเวลาที่เราขับสี่อยู่แล้วเราต้องยูเทิร์นรถใช่ไหมครับมันจะมีอาการขึงๆหนักๆที่พวงมาลัยแต่ถ้าเป็นแพลตินัมหรือแรปเตอร์ที่มีระบบ โฟร์ เอ เนี่ยพอเราหมุนสุดพวงมาลัยสุดนะครับล้อหน้านะครับพอด้านหน้าเซ็นเซอร์จับได้ปุ๊บว่าเราจะยูเทิร์นแล้วเขาทำการปล่อยหน้าให้เราทำให้เราสามารถที่จะหมุนไปได้ง่ายๆโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาคอยเข้าขับสองนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของการระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ เอ นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนตัวชุดแต่งคันนี้กันบ้างคุณผู้ชมนะครับคันนี้กระจังหน้าทำเป็นแบบเดิมเลยนะครับแน่นอนแหละแพลตินัมมันมีความหรูหราเรื่องกระจังหน้าอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นเหมือนโครเมียมคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่โครเมียมนะสังเกตดูข้างบนเนี่ยตัวหนังสือคำว่าแพลตินัมเนี่ยอันนี้คือโครเมียมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่บริเวณกระจังหน้าไม่ใช่โครเมียมนะครับมันจะเป็นออกเป็นแบบด้านๆซึ่งทาง FORD เขาเรียกว่าสีแพลตินัมแล้วชุดแต่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ผมบอกเลยว่าไม่มีคนที่จะใส่คือมันมันเป็นชุดต้องเรียกว่ามันเพิ่งมาด้วยนะครับเราจะเห็นก่อนหน้านี้ที่ใส่อยู่ใน Everest สิบที่โชว์ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับอันนี้ทางชุด Y เนี่ยเขาเอามาใส่ให้ผมนะครับให้มันเป็นชุดแต่งของ Everest คันนี้ซึ่งสามารถใส่กับ Everest ได้ทุกรุ่นนะครับเราสามารถดีไซน์เป็นสีแดงสีทองบริเวณนี้ได้หมดนะครับอันนี้ผมก็ดีไซน์เป็นสีเทามาให้เนาะแล้วก็ชุดแต่งมันจะมีความคมแล้วก็เรื่องของสีงานสีบอกเลยว่าขับไปเนี่ยไม่มีลอกไม่มีถลอกแน่นอนสำหรับงานสีของตัวชุด Y นะครับทีนี้มาดูเรื่องของชุดล้อบ้างคุณผู้ชมชุดล้อเนี่ยคันนี้นะครับเราเปลี่ยนมาเป็นล้อเวกขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเวกของตัว Flow Forming นะครับเป็นเวกสีดำด้านและผมเปลี่ยนเบรก custom ตัวใหม่นะเป็น ยี่สิบ แซด มานะครับทำเป็นสีเทากันแบบนี้รวมถึงทำ hub เนี่ยเป็นสีทองรัดด้วยยางโตโย เอ ที นะก็จะเน้นแบบนุ่มเงียบคันนี้โหลดนะคุณผู้ชมแต่เราโหลดอยู่แค่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการเอาไปใช้งาน ที่แบบว่าวิ่งในป่าในดงจริงๆด้วยนะครับนะก็คือถ้าโหลดสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งเนี่ยทำได้แต่การใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบุกสมบันนะครับอันนี้คือไปใช้งานได้จริงๆเลยที่เราวิ่งเนาะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังของตัวรถเราก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดเบรกเหมือนกันนะครับชุดเบรกก็จานหน้า สี่ร้อยสิบ จานหลังเนี่ยผมให้ขนาด สี่ร้อย ที่ใส่ไปให้นะครับทำฮับสีทองเบรกมือไฟฟ้าแยกออกมานะครับต้องดูว่าจานเนี่ยจะเท่ากับล้ออยู่แล้วนะถ้าจานหน้านี่เกือบเต็มล้อแล้วนะครับช่วงล่าง Everest เนี่ยวัดลิงก์คันนี้เปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าโช้คเดิมก็ดีอยู่แล้วเจอโช้คใหม่ที่เปลี่ยนมาของ Profender ตัวท็อปเนี่ยดีกว่าเดิมด้วยสำหรับโช้คตัวนี้นะครับด้านหลังทำในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตเพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชมเป็นสเกิร์ตของชุด Y ก็คือชุดเดียวกันนั่นแหละนะครับก็จะมีความเป็นแบบสปอร์ตเน้นเรียบหรูนะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนท่อก็เปลี่ยนขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาได้อยู่ที่ความชอบนะครับในส่วนของตัวด้านในของแพลตินัมคุณผู้ชมต้องบอกว่า เบาะหลังเนี่ยแพลตินัมเนี่ยก็เป็นเบาะร้อนเหมือนกันนะเราสามารถปรับได้นะครับเนี่ย Everest Platinum เนี่ยข้างหลังเป็นเบาะร้อนนะครับอันนี้คือเบาะร้อนนะเวลาเรานั่งปรับได้เบาะร้อนนี่ปรับจากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปง้อคนขับนะครับเราสามารถปรับได้เองเลยนะก็จะเป็นเบาะร้อนมาให้เวลาผู้โดยสารนั่งบางทีก็บอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมาะหรอกแต่จริงๆผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆนะครับยิ่งเราไปเที่ยวเขาเที่ยวไหนตรงไหนก็แล้วแต่มันมีอากาศเย็นขึ้นมาก็จะใช้ได้แต่ทีนี้เบาะหน้ามันจะสามารถปรับเบาะเย็นได้ด้วยนะเบาะคู่หน้าปรับเบาะเย็นได้เบาะอุ่นได้นะครับรวมถึงความพิเศษของตัวแพลตินัมมีระบบที่เขาเรียกว่า Memory Seat นะครับหมายความว่าเราสามารถปรับระดับของเบาะไว้ไว้แล้วก็ save ไว้เลยเราเป็นเบอร์หนึ่งภรรยาเบอร์สองนะครับลูกเบอร์สามก็ปรับไว้ได้เวลาใครมาเลื่อนเราก็กดแค่กลับมาเลขหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยมีพวงมาลัยอุ่นมาให้นะครับของตัว Everest Platinum อุ่นมือมาให้รวมถึงหน้าจอ สิบสอง นิ้วเกียร์อัตโนมัติ e-shifter สิบ speed นะครับแล้วก็ตัว Drive Mode เนี่ยจะมีระบบ โฟร์ เอ ขึ้นมาให้ก็จะไม่เหมือนพวก Everest Wildtrak หรือว่า Everest Titanium นะครับก็เอาง่ายๆมันเป็นตัว top class ที่สุดแล้วนะครับด้านในบุด้วยชุดหนังอย่างดีนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวสไตล์ของ Platinum นะครับความปลอดภัยล้วนๆนะครับใครหารถใน range ราคาที่ผมว่าแรกมันเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดในบรรดารถที่ ใน range ราคาประมาณนี้แล้วคุณผู้ชมนะครับความปลอดภัยครบครันสำหรับครอบครัวใครสนใจรถแบบนี้ติดต่อที่ Ford RMA เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ